หนูคิดว่าหนูจะให้ความอ่อนเยาว์กับแม่ เอาไหม
ดีดีดี
คืนความอ่อนเยาว์คืนความสาว วันนี้แม่จะมีทั้งฉีดโบท็อกซ์ฉีดฟิลเลอร์ และเราก็เติม volume ปากค่ะทุกคน
เออฟูอีกนิดนึงเนาะคุณหมอเนาะถ้าเป็น
จะฟูกว่านี้นิดนึง
ฟูอีกนิดนึง โอ้ยฟูแน่นอนทะลุขนมที่ฟูเลยค่ะคุณแม่คุณแม่
ฟูเป็นขนมถ้วยฟูเลยค่ะ
ได้ไหม
แม่พร้อมไหม
พร้อม
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมาก
คุณแม่ตื่นเต้นมากค่ะ
หมอหล่อใช่ไหมหมอหล่อใช่ไหม
虜になってしまえばきっと。
โอเควางใจแล้วแหละถ้าคุณหมอหน้าตาดี
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come.
แม่ ปีใหม่ปีนี้อยากได้อะไร
อยากได้ของขวัญเด็ด
เด็ดๆเหรอโอ้ยจะบอกว่าแม่เนี่ยได้มาแล้วทุกอย่าง ทองก็เคยซื้อให้เงินก็ได้เป็นล้านอุ้ยปีนี้มันจะมีอะไรอีกอะที่มันจะให้ได้มันมีมากกว่าเงินกว่าทองกว่าบ้านกว่ารถอะไรอย่างนี้เหรอ หนูคิดว่าหนูจะให้ความอ่อนเยาว์กับแม่ เอาไหม
ๆดีดีดี
เอาไหม
เอาเอาเอา
ให้เราแบบว่าเป็นสาวกลับไปเป็นสาวอีกครั้งดีไหมเพราะว่าตอนนี้นะคะเราอยู่ที่แกรนด์เอสตานะคะ วันนี้พาคุณแม่นะคะ มาทำสวย คืนความอ่อนเยาว์คืนความสาว ตื่นเต้นไหมแม่
ตื่นเต้น
เออเดี๋ยววันนี้จัดเต็มเลยเดี๋ยวจะไปปรึกษาคุณหมอกันว่า คุณแม่เนี่ยอยากจะเปลี่ยนเป็นคุณพี่สาวจะต้องทำอะไรอะไรบ้าง บอกคุณหมอว่าให้จัดเต็มเป็นของขวัญปีใหม่ให้แม่กันเลยค่ะ
แม่วันนี้ยังไงเขาจัดเต็มอะยังไงตรงไหนบ้าง
สู้สู้ ยังไม่รู้ว่าตรงไหนบ้างแต่ขอให้มันหายเหี่ยวก่อนที่จะเดินทาง
อ๋อ
<laughs>
หน้าเป๊ะก่อนเดินทาง
เออนะ ใช่ต้องหน้าเป๊ะก่อน
ถ้าเกิดปากเราเหมือนดูอิ่มขึ้นก็จะดูอ่อนเยาว์ขึ้นเนาะจัดเต็มแม่พร้อมไหม
พร้อม
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมาก
คุณแม่ตื่นเต้นมากค่ะ
ไม่เอาไม่ตื่นเต้นหนูเป็นกลัวแม่ไม่อยากเป็นลมนะหนูกลัว
ไม่ไม่แม่ไม่ได้กลัวแต่ว่าตื่นเต้น
หมอหล่อใช่ไหมหมอหล่อใช่ไหม
虜になってしまえばきっと。
โอเควางใจแล้วแหละถ้าคุณหมอหน้าตาดีขนาดนี้เราสวยแน่นอน
พอเจอหมอปุ๊บ
เมื่อกี้ก็คุยกับคุณหมอเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้แม่จะมีทั้งฉีดโบท็อกซ์ฉีดฟิลเลอร์ โบท็อกซ์ฟิลเลอร์มันทำงานต่างกันเนาะ ส่วนที่เป็นพวกแบบริ้วรอย หน้าผาก แล้วก็มีเส้นหางตาอะไรเงี้ย เราก็สามารถฉีดโบท็อกซ์ให้มันน้อยลงได้ ฉีดฟิลเลอร์คือเติมเต็ม คุณหมอก็บอกว่าจะมีช่วงช่วงส่วนขมับของคุณแม่ตรงนี้นะคะ พอเราเติมขมับปุ๊บ มันจะทำให้หน้าเนี่ยดูเต็มมากขึ้น แล้วก็สามารถเติมฟิลเลอร์บริเวณใต้ตาได้ พอใต้ตาเราเต็มมากขึ้นเนี่ยตาก็จะดูสดใสดูไม่โทรมนั่นเองนะคะ สังเกตว่าเหมือนเวลาเรานอนน้อยอะตามจะโบนั่นแหละ เออ แล้วก็ขอคุณหมอว่าขอเติมแบบปากนิดนึงไม่ถึงขั้นว่าต้องเปลี่ยนรูปปาก แต่ว่าปากคนเราพอแบบว่ามีอายุเนาะมันก็จะมีริ้วรอยมีเส้นเราเติมให้มันดูอิ่มดูฟูมากขึ้นนั่นเองจ้ะตื่นเต้นมากตอนนี้เนี่ยคุณแม่ก็อยู่ในขั้นตอนการแปะยาชานะคะ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีแล้วเดี๋ยวคุณหมอก็มาจัดการ โอ๊ยปังรอดูเลยค่ะ
เริ่มชายังคะแม่
ยังยังยังไม่รู้ตัว
ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวครบสามสิบนาทีจะจะรู้สึกว่าหน้ามันเต่งเต่งแต่มันไม่เต่งนะ
ยัง
แต่มันเป็นอาการชา มันจะรู้สึกว่าเอ้ยมันเต่งเต่งเหรอวะ
ทำไมมันเหมือนห้อยๆเต่งๆ
ใช่มันเป็นเป็นห้อยห้อยๆเออ
A few moments later.
แม่รู้สึกไงบ้างคะตอนนี้
รู้สึกร้อนๆที่หน้า
เริ่มชายัง
น่าน่าจะชาแล้วมั้ง
ตึงๆนะ
ตึงๆแล้ว
ลองจิ้มเอามันเอานิ้วจิ้มแก้มเลยชายัง
แล้ว เออ
เออ <laughs> อ่ะเพราะว่าตอนนี้ที่เตียงนั้น
เริ่มแล้ว เพราะว่าอันอันนี้เดี๋ยวแต่ก็ต้องแปะยาชาด้วย เพราะว่าแต่จะทำ Deep ดี เอ็น เอ ค่ะ เขาจะเป็นแบบงานผิวใสๆเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นแบบยังไง เดี๋ยวไอตาต้องแปะยาชาด้วยเหมือนกัน เพราะว่าในขณะที่ทำอาจจะมีแบบเจ็บๆนิดหน่อยจะได้ลดความเจ็บของเราค่ะ
เนี่ยก็จะซีลไว้แล้วก็เข้าตู้เย็นได้เลยนะคะ
กันกลิ่นออกซีนไว้เหมือนเวลาเราหมักหมูหมักหมักไก่อะไรเงี้ย
เริ่มชายัง
อย่างค่ะเพิ่งทำเมื่อกี้แม่ โอ้ตายแล้ว ถ้าอยากชาแบบทันทีอ่ะให้ต่อยหน้าให้ชาเลยนะตอนนี้เลย ตอนนี้นะคะเราก็ฉีดครึ่งหน้าให้คุณแม่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะพาดูนะคะฉีดบริเวณขมับจะสังเกตว่าบริเวณขมับจะดูเต็มขึ้นแล้วก็ใต้ตาใต้ตาก็จะดูเต็มขึ้นพอใต้ตาเต็มขึ้นก็จะดูสดใสขึ้นและเราก็เติม volume ปากค่ะทุกคนแต่เราจะไม่ได้เติมเยอะแบบเวอร์เติมให้ดูแบบมี volume มากขึ้นนะคะเพราะว่าเวลาเราแบบมีอายุปากจะบางลงถูกไหมอันนี้คือครึ่งหน้าอยากให้เพื่อนๆเห็นว่ามันมีความแตกต่างนะแต่เราไม่ได้เน้นแบบว่าอัดแบบโป๊ะเราเน้นแบบธรรมชาติโอเคค่ะเดี๋ยวเราส่งต่อให้คุณหมอจัดการต่อเลยค่ะ เรียบร้อยตอนนี้แม่คือแบบยิ้มหน้าตึงเวอร์เพราะว่าฉีดชีหน้าชาอยู่ค่ะ
เอาฟูอีกนิดนึงนะคุณหมอเนาะถ้าเป็น
จะฟูกว่านี้นิดนึงใช่ไหม
ฟูได้อยู่ โอ้ยฟูแน่นอนทะลุขนมที่ฟูเลยค่ะคุณแม่คุณแม่
ฟูเป็นขนมถ้วยฟูเลยค่ะ
ได้ไหม
คุณแม่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว happy hap ใจอะไรกันไปนะคะตอนนี้ถึงตาคุณลูกแล้วค่ะไอตาจะทำสองอย่างทำ Deep ดี เอ็น เอ ชีจะช่วยเรื่องให้รูขุมขนกระชับหน้าดูเรียบเนียนดูกระจ่างใสดูฉ่ำดูฟูเออแล้วก็ยังจะแบบอาสกิดโบท็อกนิดนึงเห็นแม่ฉีดไม่ได้ค่ะเราเอาหน่อยนะคะอยากให้แบบหน้าเราอยู่ในใต้การดูแลของคุณหมอจัดเต็มเลยค่ะเสร็จแล้วสวยแน่นอน
จะแปลงร่างเหรอ
ตอน ใช่ ฉันจะแปลงร่างเป็นเธอ เธอจะมีสองคน แล้วอันนี้เราต้องนวดหรือว่าเรายังไงคะ เราแค่รอให้มันซึมไปเองเหรอคะ
เดี๋ยวพี่นวดให้ค่ะให้มัน
อ๋อ
ซึมให้
นึกว่าจะต้องนอนแห้งเหี่ยวจน เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้หน้าก็จะแบบ แดงๆ เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้เช้าดีกว่า ว่าผิวเราจะเป็นจังไง ทุกคนคะวันนี้เป็นวันที่สามหลังจากที่ตาไปทำ Deep ดี เอ็น เอ มานะคะ แต่รู้สึกว่าพอทำมาวันถัดมาเนี่ยตามีรอยจุดๆบนหน้ารอยเข็มแล้วก็มีรอยช้ำหน้าผากนิดหน่อย ช้ำคือช้ำเป็นเขียวๆกลมๆเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเออมันไปโดนเส้นเลือดเราพอดี แต่ว่าผ่านไปประมาณสองวันมันก็จะจางแล้วตอนนี้ก็คือหายแล้วนะคะ หน้าสดดีมาก หน้าสดใสมาก ผิวดูละเอียดขึ้นมาก คือแบบรูขุมขนมันก็ดีขึ้นนะ แต่มันไม่ได้ทำให้แบบรูขุมขนแบบเหมือนหายไปเลยขนาดนั้น คือมันก็ยังมีอยู่ แต่ผิวดีขึ้นมาก แล้วเวลาแต่งหน้าผิวสวยมาก เวลาแต่งหน้าดูดิมันแบบ คือมันก็ยังเห็นรูขุมขนนิดหน่อยอะแต่ว่า มันดูแบบเนียนมันละเอียดอะผิวแล้วผิวมันใสมาก มันดูผ่องๆ มันดูเปล่งๆออกมาจากข้างในมันดู glow glow ชอบมาก Deep ดี เอ็น เอ ดีมาก แล้วก็เมื่อวานออกไปข้างนอกกับคุณแม่คุณแม่ก็แบบ happy มากฟิลลงฟิลเลอร์ใดๆแบบโอเคมาก ก็คือเราไม่ได้ฉีดเยอะจนถึงขั้นแบบหน้าดูแบบแปลก คุณแม่ไม่เคยฉีดฟิลเลอร์ ถ้าเกิดฉีดเยอะมากเขาอาจจะแบบทำไมหน้าฉันเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยเราก็เติมนิดๆหน่อยๆ ให้ดูแบบมีน้ำมีนวลขึ้นมา เพราะว่าผู้ใหญ่เนี่ยพอแบบอายุมากขึ้นเนี่ย fat ของใบหน้ามันก็จะหายไป แล้วก็เติมไอตาก็ happy คุณแม่ก็ happy โอ๊ย happy มาก แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากให้ตาไปแปลงโฉม พาคุณแม่ไปแปลงโฉมหรือว่าพาแบบลองทำอะไรคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ช่วงนี้เขามีแบบหัตถการอะไรใหม่ๆบอกกันได้นะจ๊ะคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ ก่อนไปกดไลค์วิดีโอนี้กด subscribe กดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะ แต่ก็ต้องขอขอบคุณ Grand Esta Clinic นะคะ ที่ช่วยแบบว่าจัดความสวยความฉ่ำให้ทั้งไอตาแล้วก็คุณแม่ด้วยค่ะ บ๊ายบาย
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come closer. If you haven't picked it up, it's over. You wanted her, so just give me what I deserve.